ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ยังมีความเข้าใจผิดอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลุกกล่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลุกกล่อง อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงช่างนะ แต่ผมหมายถึงลูกค้านะ แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะฮะ หลายๆคนเลยนะฮะที่ทักแชทเข้ามาถามว่าพี่ผมจะส่งกล่องมาปลุกได้ไหมนะครับ แต่ว่าผมจะเข้าเรื่องเลยนะ ว่าการปลุกกล่องเนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยเหมือนในคลิปเนี่ยครับก็คือเป็นการผ่าหลังกล่องนะครับผ่าหลังกล่องนะครับแล้วก็ต่อเป็นชุดอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะซึ่งในคลิปเนี่ย การปลุกกล่องแบบนี้ที่ผมกำลังรับปลุกเนี่ยรับทำอยู่เนี่ยมันจะ รับปลุกเนื่องจากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกล่องที่ remap แล้วก็เกิดการ remap พลาดนะฮะ remap พลาดก็คือการ remap พลาดเนี่ยมันจะมีอยู่สองสาม สองสามสาเหตุนะครับ อย่างแรกก็คืออัดไฟล์ผิดขนาดนะครับ อย่างที่สองนะครับใส่ checksum location ผิดนะครับ อันนี้ก็ทำให้กล่องหลับได้ อันเนี้ยส่งมาปลุกได้นะครับ ส่งมาปลุกได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือกล่อง remap เราพลาดยังไงนะครับ ถ้า remap ในขณะที่เรากำลังอัดไฟล์ลงกล่องเนี่ย แล้วมันเกิดการนะครับฟิวส์ขาดสายไฟช็อตสายไฟหลุด เผลอปิดกุญแจนะครับ อันนี้ก็จะทำให้กล่องหลับได้เหมือนกัน อันนี้ก็สามารถส่งมาปลุกได้ แล้วก็ส่งมาผ่าหลังกล่องแบบที่ผมทำเนี้ยได้นะครับ นะครับ ก็เหมือนกล่องใบนี้กล่องใบนี้รู้สึกว่าเขาจะใส่เป็น checksum ผิดมานะ เจ้าของก็แจ้งมาว่าเขาใส่ checksum ผิดนะครับ แล้วก็กล่องมันก็หลับไปเลย อันนี้จะเป็นกล่องรหัส เค แซด วี เอ หกหนึ่ง นะครับ อ่านะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ซึ่งกล่องเนี่ยนะถ้ามันหลับเนื่องจากเนื่องจากนะครับสายคอยแต่งมาหรือว่าสายไฟช็อตมาอย่างอื่นเนี่ยมันจะทำให้ C ข้างในเนี่ย ไอ ซี ข้างในเนี่ยมันเสียนะครับ ถ้ามันเสียแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่สามารถปลุกได้นะแล้วผมก็ไม่มีความสามารถปลุกกล่องที่มันช็อตได้ด้วยนะไม่มีความสามารถทางด้านนั้นนะอันนั้นก็ลองลองลองหาดูที่ช่างท่านอื่นนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการปลุกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับขั้นตอนนั้นก็คือผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะก็ขอปกปิดเอาไว้นิดนึงเนื่องจากมีพี่ๆช่างนะครับ พี่ๆช่างเพื่อนๆช่างนะครับ ขอเข้ามาว่าให้ปกปิดนิดนึงอย่าเปิดเผย อย่าเปิดเผยเยอะนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยผมก็กำลัง test ให้อยู่ อันนี้ผมลองอัดไฟล์ให้ดูนะ หลังจากที่ปลุกแล้วผมก็ลอง test อัดไฟล์ดูนะอัดไฟล์ดูว่ากล่องมันใช้ได้ปกติไหมนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นกล่องที่ผมปลุกไป อันนี้ผมจะใช้เป็นสายอัดไฟล์ นะครับ หลังกล่องหน้ากล่องนะครับ อ่าโอเคขึ้นโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ว่ากล่องใบเนี้ยมันใช้ได้ปกติไหมหลังจากที่ปลุกมาแล้ว ถ้าใช้ได้ปกติเนี่ยเวลาเปิดเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟสีไอสีเขียวๆเนี่ยขึ้นนะครับ ที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับ สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม สามจุดสาม สามจุดสาม นะครับ ก็สามารถดูได้เพราะมันจะมีไฟเขียวบอกนะครับ แล้วก็ สามจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า นะ ตัวในคลิปที่ผมใช้อยู่ นะครับ ติดนะครับ ชัดเจนนะ ครับ อ่ายังไงก็ฝากไว้เรื่องนึงแล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้จะได้คลายข้อสงสัย ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ